วันนี้ก็มีคนอ่าไลน์มาถามสองคนนะครับ ในเรื่องของรายละเอียด อ่าคอร์ส ยศทบสายวิศวะกับวิทยาศาสตร์อ่ากลุ่มกนะครับ <coughs> ก็รายละเอียดนะครับอ่าอันนี้พอดีมันอันนี้มันเป็นเพจอ่าเพจที่พี่ทำไว้อันนี้เป็นกลุ่มสาธารณะนะครับ มีสมาชิก สิบหก คนนะนะครับ ก็อ่า จะเป็นคอร์สนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ฉายตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นคอร์สอ่าเตรียมสอบยศทบเนาะพี่คิดว่า อาทิตย์หน้านะครับ ประกาศก็คงจะออกแล้ววันที่หกนะครับ วันที่หกประกาศคงจะออกแล้วนะครับ อันนี้ <coughs> เป็นการติวนะครับ กลุ่มวิศวกรรมแล้วก็กลุ่มวิทยาศาสตร์นะครับ ติวครบทุกวิชานะครับ วันธรรมดาเราจะเรียนสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตารางสอนนะครับ ตารางสอน ประมาณนี้นะครับอ่า ถ้าเป็นกลุ่มวิศวะก็จะตรงมากๆเลยนะครับ ก็คือเราเรียนเขียนโปรแกรมนะครับอ่ามันเป็น computer programming ใช่ไหมครับ แล้วก็มีภาษาไทยสังคมอังกฤษนะครับ คณิตศาสตร์นะครับ การทหารนะครับ ไฟฟ้ากลศาสตร์นะครับ วัสดุศาสตร์นะ ภาษาอังกฤษนะครับ คณิต คณิต คณิตเขียนแบบนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือวิชาที่เราสอบนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยครับ มันเป็นหัวข้อที่ใช้สอบเนาะนะครับ แต่ละวิชาแต่แต่ละสาขานะครับ มันก็จะแบ่งเป็นวิชาทั่วไปนะครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ ความรู้ทั่วไปนะครับ เหตุบ้านการเมืองนะครับ การทหาร ศาสตร์พระราชานะครับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยภูมิศาสตร์นะครับ แล้วก็ ทางวุฒิอ่าวุฒิทางสาขานะครับ อ่า ระดับพื้นฐานก็จะมีกลุ่มที่หนึ่งนะครับวิศวกรรมนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สองก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ประเภทประเภทกนะครับที่ที่ที่ติวอยู่นะครับ อ่าทีนี้ อ่า แล้วก็ <laughs> เผื่ออันนี้เป็นเผื่อเผื่อใครอ่าสนใจจะเรียนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตารางสอนนะครับอ่ะ ดียังไงก็คือมีมีไลน์กลุ่มเฉพาะนะครับ แล้วก็ Facebook กลุ่มปิดเฉพาะมีวิดีโอไว้ให้ทบทวนอ่าตลอดนะครับ เมื่อเมื่อไม่ได้เข้าเรียนนะ แต่ว่าอ่าเน้นย้ำว่าสอนสดตลอดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ลองไปดูนะครับ การเรียนการสอนเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ก็จะสอนการทหารนะครับ มีคนไม่เยอะนะครับ กลุ่มวิศวะประมาณ สี่ห้า คนนะครับ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวไปดู Facebook กลุ่มปิดนะครับ อ่า Facebook กลุ่มปิดก็อ่ะเนี่ยครับพี่เขียนไว้ว่ากลุ่มยศทบรับ <laughs> 66 นะครับวสบนะครับ ก็มีประมาณสมาชิกประมาณนี้นะครับ เนี่ยเวลาที่สอนเสร็จอะไรก็จะลงวิดีโอไว้นะครับสี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ วันที่สามเดือนสิบสอง หกห้านะครับ พี่ก็จะลงอย่างเงี้ยสอนสอนในเรื่องของอ่าไฟ อ่า Delta Star นะครับ เป็นยังไงเรามาดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นไม่ใช่ว่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือแบบ คือวันเนี้ย <laughs> พอดีมันมีปัญหาวิดีโอนิดหนึ่งนะครับพอดีซูมมันเด้ง อันนี้ก็คืออัดวิดีโออีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เผื่อเผื่อเพื่อนๆเนาะ นะครับ ก็จะแสดงวิธีทำนะครับ ก็เฉลยละเอียดนะครับ
แบบนี้ได้ไหม อันนี้ถือว่าเป็นเดลต้าด้วยไหม
อ่า
นี่ก็ถือว่าเป็นเดลต้าอยู่
อ่านะครับอันนี้คือเป็นวิดีโอการเรียนการสอนนะครับ พี่ก็จะลงไว้นะครับ ลงไว้ลงไว้ตลอดเมื่อไม่ได้เข้าเรียนเนาะนะครับ อ่ามีคณิตศาสตร์นะครับ เพราะว่าคณิตศาสตร์ของของ ยศ.ทบจะสอบในลักษณะคล้ายๆของของกพนะครับ ไม่ใช่คณิตศาสตร์จ๋าจะเป็นคณิตศาสตร์ที่เป็นคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษก็อ่า เข้มเหมือนกันครับ เข้มเหมือนกันนะภาษาอังกฤษก็เข้มเหมือนกันนะครับ
หรือพหุ
สังคมเออสังคมก็เข้มเหมือนกัน นะครับ เป็นวิดีโอกลุ่มปิดนะครับ อ่ะเอาไว้ลง เอาไว้ดูทบทวนนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแล้วก็จะได้ไฟล์นะครับ ไฟล์ข้อสอบ ไฟล์หนังสือสองเล่มนะครับอ่าหนังสือหนึ่งเล่มแล้วก็ อ่า การกำกับดูแลนะครับ ความพร้อมในการสอบต่างๆนะครับ โอเคเนาะก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ เผื่อมีใครแบบอยากจะสอบถามนะครับ ก็ทำเป็นคลิปวิดีโอไว้เลยเนาะนะครับ การเรียนก็เรียนผ่าน Zoom นะครับ เรียนผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ